เรียน ผู้สนใจ สมัครนะครับเพื่อ เลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ได้ได้ได้ทราบได้ศึกษามานี้ผมก็เชื่ออีกว่าท่านได้ได้ได้ นะครับที่จะ เอ่อเป็นการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาครับในการเลือก ทีนี้ในการเลือกเนี่ยจะมีกติกาเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนวิธีการเดี๋ยวทางผู้อำนวยการนะครับ นี้ในส่วนสำคัญระดับจังหวัดเนี่ยให้เกิดความบริสุทธิ์เรียนทุกท่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือบอกกล่าวในเรื่องของ
ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวทางท่านผอ.กกต.รวมทั้งท่านอาจารย์ชัยวุฒินะครับท่านก็จะได้สถานที่ในการจัดการเลือกสวในครั้งนี้จังหวัดเลยของเรามีการนี้จะขอเรียนเชิญท่านอนุกูล ศรีจันทร์งามผู้อำนวยการ
ทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมกันในการที่จะเราส่วนของทางจังหวัดเลยเราเองเนี่ยนะครับจะมีการเลือกสองขั้นตอนนะครับมีมาจากระดับอำเภอก่อนนะครับทีนี้กลับมาที่ผู้ดำเนินการจัดนะครับถ้าเป็นกรรมการประจำที่เลือกตั้ง บุคลากรเหล่านี้สมัครเนี่ยเราก็จะรับสมัครที่อำเภอ ครับ ว่าที่ผู้สมัครถ้าไม่แน่ใจก็ลองเข้ามาปรึกษานะครับส่วนในระดับจังหวัดเนี่ยนะครับเรามีประจำหน่วยก็ ทั้งหมด แปดสิบ กว่าคนนะครับส่วนของสถานที่นะครับสถานที่เนี่ยถามว่ามีความพร้อมแค่ไหนเราณวันนี้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพร้อมที่ส่วนหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน
ท่านผอ.ก็ได้ยืนยันในเรื่องของความพร้อมในกระบวนการจัดสถานที่ที่ถือว่ามีความพร้อมเช่นกันที่ศาลาประชาคมมีข้อพึงระวังต่างๆข้อ การที่เราต้องพึงระวังในการเชิญครับ
ท่าน วุฒิสภาในครั้งนี้นั้น จะเป็นไปด้วยความ นะครับ ก็ได้มีการทำความเข้าใจกับนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานนะครับที่จะต้องมีการสร้างความเข้าใจกันว่าทำไปโดยขาดความเข้าใจมีการจัดประชุมหลายครั้ง กับคณะผู้แทนในส่วนของประชาชนที่เฝ้ามองอยู่ส่วนห้องประชุมแห่งนี้ก็มีการจัด ประชุม มันมันมีคำใหม่ๆเยอะนะครับแล้วก็นะครับบางทีก็เบลอๆเนี่ยท่านท่านผอ.อนุกูลก็ยังตลอดก็คือกศน ส่วนของ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยในระดับตำบลหรือว่าสสกชตก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กับวันที่ สามสิบ เมษายนที่มีกระบวนการในเวลาไหนเดือนไหนจะทำอย่างไรระวังนี้นะครับเราให้ความสำคัญที่ที่มากผมคิดว่า ในการเฝ้าระวังสอดส่องนะครับงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลยเองก็คือ ก็มีเจ้าหน้าที่ นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ผ่อนการได้เลยนะครับว่า เราจะทำภารกิจ
กกตมีประเด็นไหนที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
สตรีกับกลุ่มผู้สูงอายุ ฉะนั้นเพราะฉะนั้นคือคุณสมบัตินะครับส่วนลักษณะต้องห้ามนะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่า
ช่วงเช้านะครับในเรื่องของขั้นตอนวิธีการเมื่อกี้ผมเรียนว่า จะนะฮะผมก็ต้อง ขอเชิญชวนนะครับ ทั้งที่ ทั้งที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ทางสื่อมวลชนได้รับฟังสื่อมวลชนเนี่ยในการที่สนใจสมัครเข้ารับการเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ทอดไปยัง สื่อต่างๆนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข้อมูลแต่การร้องเรียนต่างๆที่แอปพลิเคชัน
คือมีเรื่องอยู่ว่านะครับ กกตระดับอำเภอ ไปชวนประชาชนให้ไปลงสวเนี่ย
ที่ผมกลับเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าที่เรามีเครื่องมือสองสองขอให้ใช้ช่องทางที่เป็นเครื่องมือนะครับ
ซึ่งมันจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นการชักชวนนั้นจะบอกแล้วมีโรดแมพอย่างนี้อย่างนี้มีข้อมูลอย่างนี้ ซึ่งต่างกันเพราะฉะนั้นต้องต้องดูในในมิติของ
ด้วยที่ที่ต้องเมื่อสักครู่นะครับรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่ควรจะระวังว่ามีการจัดตั้งคนแล้วที่จะเข้าไปสมัคร
ยันหลักฐานไม่ยืนยันตัวตนว่า มา ทางกกตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าที่ท่านมีข่าวมีหลักฐาน มีพยานสามารถหยิบยกขึ้นมาเป็นความปรากฏ นะครับ
สรรหาการจัดหาสมาชิกวุฒิสภาเลือกของ ไม่ไม่รู้เรื่องนี้แต่เป็นเรื่องของคนอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคนแล้วประชาชนหกสิบกว่าล้านคนไม่มีสิทธิ์เข้าไปเสนอแนะไปทำอะไรเลย สภาอาจจะเข้าสภาวันที่เดือน